สิบวันนะฮะเป็นตัวชี้วัดกำหนดชะตาชีวิตของท่านได้เลยนะฮะเก้าสิบวันนี้ฮะ ท่านไม่ต้องไปดูหมอดูที่ไหนฮะหมอดูที่เก่งที่สุดของเราคือตัวเราเองนะครับตัวเราเองเป็นตัวที่กำหนดชะตาชีวิตเรา ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ ตัวเราเนี่ยตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย เป็นตัวที่ยิ่งสุด เราต้องกราบไหว้เคารพบูชาตัวเราเองนะฮะใช่ไหมครับเออไม่มีใครสามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตเราได้นอกจากตัวเราเอง นะฮะเราสามารถดูเราได้เลยว่าอีกสามเดือนเราจะเป็นอะไร นะอีกหนึ่งปีเราจะเป็นอะไร อีกสามปีเราจะเป็นอะไรนะอีกห้าปีเราจะเป็นอะไรนะ เราสามารถดูตัวเองเราได้เลยนะฮะนี่คือเราเป็นหมอดูที่เก่งที่สุดในโลก นะฮะเก่งที่สุดในจักรวาลด้วยซ้ำไปนะฮะนะนะไม่ต้องไปดูที่ไหน เราเนี่ยฮะ ดูตัวเราเอง จากการลงมือทำเนาะเราเป็นหมอดูที่เก่งที่สุดฮะ เอาไปให้หักปากกาเซียนวันนี้เลยนะฮะ นะ เราเก้าสิบวันเป็นตัวชี้วัดนะฮะชี้วัดกำหนดชะตาชีวิตของเราเลยได้เลยนะฮะสำคัญมากๆครับ สวัสดีคุณโค้ช ไอ ซี สวัสดีครับอ่าคุณ ไอ ซี ก็ส่งถูกใจด้วย นะฮะ ทำไมผมขึ้นหัวข้อนี้ มันเป็นหัวข้อกำหนดชะตาชีวิตของท่านเลยฮะท่านที่อยู่นอกห้องหรือในห้องแล้วแต่นะ นะฮะเราเนี่ยนะฮะเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตเรา เราเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ เออเราจะเป็นคนที่ชี้ชะตากรรมเราคือตัวเราเองนี่ฮะยิ่งใหญ่นะ <laughs> นอกจากเป็นคุณหมอนะฮะ คือคุณหมอที่เก่งที่สุดคือตัวเรานะฮะ เออใช่ไหมครับ นะเราเป็นตัวเราเองที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะฮะเออหมายว่าสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเอดิสันกว่าจะผลิต <laughs> ไอ้หลอดไฟฟ้าเราเห็นทุกวันนี้เขาทดลองทดสอบเป็นพันๆครั้ง กว่าจะได้หลอดไฟหลอดดวงหนึ่งท่านเห็นไหม เออนะเขาใช้ความอดทนความพยายามแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ยอมแพ้นี่คือ นะก็ยังเอามาใช้กับความสำเร็จได้ตลอด ทุกวันนี้ก็ต้องใช้อยู่ฮะ เขาเรียกระดับขีดความสามารถ คนเราจะมีหนึ่ง ระดับขีดความสามารถคนเราหนึ่งความพยายาม อดทนปัญหา ความยากลำบาก มันจะมีระดับขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสมมติว่าเป็นที่สิบระดับ เราอยู่ที่ระดับไหนเออถ้าอยู่เราอยู่ที่ระดับห้า เมื่อก่อนเราบอกว่าระดับหนึ่งมันโอ้โหมันยากจังต้องใช้ความพยายามอดทนแต่เมื่อไหร่เราอยู่ที่ระดับห้าเรากลับไปมองที่ระดับหนึ่งโอ้มันจิ๊บจ้อยมากเลยเขาเรียกว่าการสร้างขีดความสามารถเราขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆได้ด้วยตัวเราใช่ไหมมันไม่เป็นเรื่องที่ เราตัวเองเนาะกำหนดได้แล้วก็สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคได้นะอยู่ที่เราจะมอง ปัญหาอุปสรรค อย่างไรเนาะเออนะเป็นแรงผลักดันผลักขับขึ้นเราได้ฮะ มันเป็นตัวเลข ที่มีการ ทดสอบทดลองและเป็นที่เป็นสากลนะตัวเลขตัวนี้นะตัวเลขขนาดเก้าสิบวันเนี่ย เออมันเป็นตัวเลขที่ เป็นหมอดูอย่างแม่นยำเลย <laughs> นะเก้าสิบวันเนี่ยเป็นเป็นตัวเลขดูชะตากรรมเลยฮะท่านไม่ต้องไปดูหมอดูไหนฮะดูตัวเลขเก้าสิบวันเนี่ยท่านนะเป็นตัวเลขที่แม่นยำเอาเก้าสิบวันฮะ <laughs> ไม่ต้องไปดูอะไรฮะเอาเก้าสิบวันฮะเป็นหมอดูเป็นตัวเลขที่ชี้วัดท่านได้เลยฮะ นะฮะท่านจะผ่านไปได้หรือเปล่า เป็นตัวชี้วัด มันต้องใส่ความพยายาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านต้องมีความอดทนมันต้องใช้วิชานี้ฮะถ้าไม่ใช้วิชาความอดทนความพยายามนะมันไม่สามารถจะสร้างวินัยท่านได้ มันเกิดจากอาการทำซ้ำๆลงมือทำซ้ำๆ จนเป็นความเคยชิน มันต้องใช้เวลา เก้าสิบวันสามเดือนน่ะมันเป็นตัวเลขสามเดือน เป็นการสร้างวินัยเป็นการทำอะไรให้มันชินๆน่ะทำทำซ้ำอ่ะด้วยจะทำซ้ำนะ มันให้เกิดความเคยชิน มันต้องมีความอดทนความพยายามนี่แหละชี้วัดแหละใครบอกว่าไม่ใช้ความอดทนความพยายามเป็นไปไม่ได้ฮะ ถ้าคุณไม่มีความอดทนถ้าคุณทำเก้าสิบวันไม่ได้แสดงว่าคุณไม่มีความอดทนไม่มีความพยายาม มันต้องใช้วิชานี้เท่านั้นไม่มีวิชาเอามาสั่งจิตก็สั่งไม่ได้ฮะ มีวิชาไหนมาสั่งจิตให้มีวินัยไม่มีฮะ เออเอาวิชาไหนมาสั่งจิตให้มีวินัยไม่มีครับ ต้องเอาอดทนพยายามเท่านั้นฮะที่จะให้คุณผ่าน มันเป็นเก้าสิบวันแห่งความยากลำบาก บอกเลยฮะต้องโลกของความเป็นจริง <laughs> ต้องเข้าใจนะฮะ โลกของความเป็นจริง อย่าไปยกโลกสวยนะ ทุนทำไปจนไม่เหลือคำว่าอดทนไม่ใช่ ต้องตีความหมายให้ถูกนะฮะ จนไม่รู้ว่าเอออดทนเป็นยังไงเหรอเหมือนคนเล่นกีตาร์นะฮะ สังเกตคนเล่นกีตาร์แบบอย่างอีอีริคลิปตันรู้จักค่ายอีคลิปตันนะมือต้ามือกีตาร์อันดับหนึ่งของโลกเออเล่นอีริท่านเคยฟังเพลงของอีริคลิปตันเนาะ อืมดูนิ้วมือแต่ท่านดิหรือว่าเมืองไทยก็ได้ คนที่เล่นกีตาร์เก่งๆเห็นไหมนิ้วข้างซ้ายเขาอะแล้วเขาติดข้างขวาเขาจับคอร์ดเห็นไหม เขาผ่านการเจ็บปวดเท่าไหร่นะกว่า เขาจะเป็นแชมป์เล่นกีตาร์ได้แบบไพเราะ ดูนิ้วเขาใช่ฮะ เขาต่อสู้ความยากลำบากความอดทน ถ้าไม่เขาไม่มีความอดทนไม่มีความพยายาม นะฮะเขาต้องเลิกไปตั้งแต่เดือนแรกแล้วจริงไม่จริงเล่นจนนิ้วเขา จนไม่รู้สึกว่าเจ็บ มันต้องอย่างนั้นนะคนที่จะสำเร็จมันต้องมี มีเอ่อมีหัวใจอย่างนี้ เล่นจนไม่รู้สึกว่าเจ็บเล่นจนรู้สึกว่า หรือไม่ต้องใช้ความอดทนแล้วอ่ะ เล่นตนต้องไม่ต้องใช้ความอดทนความพยายามแล้วอ่ะเพราะว่ามันผ่านการมาแล้ว มันผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วไงเขาเรียกว่าอะไร นะสำคัญมากไม่ใช่ที่สำคัญมากเนี่ย มันต้องผ่านความเจ็บปวดไม่เจ็บไม่โต เช่นกันเช่นเดียวกันเก้าสิบวันเป็นผมบอกว่ามันยาก ยากมันต้องเข้าใจต้องมี ต้องเข้าใจมันนะมันมันเป็นวันที่ ความยากลำบาก มันมันไม่โลกสวยไม่ได้อะ <laughs> เออคุณจะต้องมีความพยายามประมาณไหนล่ะ การออกมาไลฟ์สดการออกมาทำคลิปสามคลิปต่อวันไลฟ์สดสองเวลา ถ้าคุณไม่มีความอดทนไม่มีความพยายามมันจะไม่เกิด ทำสามเดือนเนี่ย นะจริงไหมจริง ทุกอย่าง ทุกธุรกิจบนโลกไม่ว่ากิจกรรมอะไรหรือจะเป็นนักกีฬาหรืออะไรแล้วแต่ มันต้องสามเดือน คนจะเลิกเสพติดยายังต้องใช้สามเดือนเลยกว่าจะเป็นคนธรรมดาคนปกติ จริงไหมเออแล้วเราจะเป็นคนธรรมดากลายเป็นคนสำเร็จมันก็ต้องใช้สามเดือนอยู่แล้วนะเป็นตัวเลขที่ เป็นตัวเลขอัศจรรย์ มันกำหนดชะตาชีวิตคุณได้เลยนะสำคัญมากเรื่องนี้ ผมเลยบอกว่าบางครั้ง มันวัดกันนะ <laughs> อ่ามันถึงว่าคนส่วนใหญ่ จะไม่ผ่านคำว่าสามเดือน จะมีคนส่วนน้อยนั้น ที่ผ่านสามเดือนเพราะเขาลงทำแบบจนมัน จนมันชินอะ มือจับกีตาร์จนมันชินว่ามันไม่เจ็บแล้วอะ มันผ่านการเจ็บปวดมาแล้วอะ กว่าจะตรงนั้นมันต้องมีความอดทนความพยายามอะเล่นกีตาร์จนมือจนจนไม่รู้สึกมันเจ็บอะ ต้องทำอย่างนี้อะทำแบบซ้ำๆอะจนมันเคยชินแล้วมันตกลงไปถึงนิสัย นิสัยมันก็ไปถึงราก รากแห่งความความความแบบสำเร็จจะเกิดขึ้นทันทีเลยใช่ไหมฮะทุกท่านเนาะสวัสดีครับคุณโคจิฮะสวัสดีครับกำหนดชะตาชีวิตของท่าน เป็นหมอดูสุดยอดเลยฮะไอ้เก้าสิบวันน่ะเขาเอามาดูท่านเลยท่านจะ เป็นอะไรเนี่ยไอ้เก้าสิบวันเนี่ย มันเป็นแค่อนุบาลนะท่าน มันเป็นความรู้แค่อนุบาลไอ้เก้าสิบวันน่ะ ถ้าเราไม่สามารถผ่านความรู้อนุบาลสามเดือนได้เราจะไปทำอะไรไหมมันจะ ท่านจะท้อ มันเป็นบททดสอบท่านครั้ง แล้วตัวนี้ เมื่อท่านผ่านอะไรก็แล้วแต่ในการฝึกนิสัยเก้าสิบวันให้ได้นะท่านจะเอาไปทำอะไรตรงไหนไปทำธุรกิจอะไร ไปในการ มีความคิดอยู่หรือการ มีครอบครัวหรืออะไรแล้วแต่ ตัวนี้สำคัญใช้ได้ทุกอย่างเลยไอ้เก้าสิบวันเป็นการฝึกความ เออ ใจอะ ใจท่านจะสู้ไหวไหมนั่นเอง ไม่ยอมแพ้มันอยู่คำว่าเหนือเหตุผล นะเก้าสิบวันมันเหนือคำเหตุผลแล้วมันจะไปทำถึงระยะหนึ่งเดือนแรก เอาไม่ดีเอาดีพอเดือนสองเริ่มจะ เออเริ่มจะมีกำแพงแล้วพอเดือนสามมันเริ่มสงสัย เออเพราะไปคาดหวังไว้เราไปตั้งความคาดหวังไว้สูงเขาเรียกว่า มีค่ะไม่ไม่สามารถที่จะตั้งอะไรครับ ตั้งความคาดหวังอะคือต้องมีความคาดหวังที่ถูกต้องมีได้ฮะคาดหวังก็มีอยู่แล้วมีแต่คุณต้องมีความคาดหวังที่ถูกต้อง